B Major Scale เอาจริงๆนะ ก่อนที่จะไป B Major Scale เนี่ย จริงๆมันมีวิธีลัดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เฮ้ย ถ้าเราได้ A Major Scale แล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปฝึก B Major Scale เลยก็ได้ฮะ เราใช้ฟอร์มเดิมๆของ A Major Scale แต่ต้องมีตัวช่วย นั่นก็คือ คาโป โดยการเอาคาโปเนี่ยคาดลงไปในช่องที่สอง อ่าเช็คนิดนึงว่าเฮ้ย เราคาดลงไปแล้วมันได้มุมได้องศาที่ดีเสียงบอดหรือไม่ แล้วก็ดึงเอาฟอร์มของ A Major Scale เนี่ยมาใช้เลยนะครับผมเรากลับไปดูฟอร์ม A Major Scale กันอีกครั้งหนึ่งปึ้ง นี่คือฟอร์มของ A Major Scale นั่นก็คือ เราดึงเอาฟอร์มของ A Major Scale เนี่ยมาใช้ได้เลยโดยใช้คาโป้คาดเอาไว้ คาโป้มันมีประโยชน์อะไร เฮ้ยคาโป้เนี่ยจะว่าไปมันก็มาแทนในตรงนี้ฮะ ไอ้ nut กระดูกสีขาวคือสะพานสายตรงนี้ เมื่อเราคาดคาโป้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเล่นสายเอ่อเล่นคอร์ด A คีย์ A ได้ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น B Major Scale ทันที คราวนี้เวลาที่เรานำไปใช้เรานำไปใช้ยังไง ในกรณีที่เราไปเจอเพลงที่มันอยู่ในคีย์ B Major Scale อย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูกันว่าฟอร์มของ B Major Scale ถ้าคาดคาโป้มันจะเป็นยังไงปึ้งนี่คือฟอร์มนี้ที่น้าปูคาดคาโป้เหมือนเป๊ะๆเลยนะครับก็คือคาดคาโป้ในช่องที่สองจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะไล่ได้เหมือน A Major Scale เป๊ะๆเลยนั่นก็คือ เห็นไหมฮะโน้ตมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามช่องที่เรากดลืมนิดนึงขออภัยนะครับผมสำหรับเพื่อนที่อาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเครื่องหมายบนตารางวงกลมสีดำแปลว่าโน้ตที่มันอยู่ในสเกลนะวงกลมสีแดงคือ root หรือว่าชื่อสเกลส่วนสีเหลืองนั่นก็คือสายเปล่านะครับผมจากตาตารางนี้เราจะเห็นได้ว่า root ของมันถ้าเราคาดคาโป้เนี่ยมันจะอยู่ที่สายที่ห้าตรงกับสายเปล่าพอดีนั่นก็คือตัว B เราสามารถเริ่มไล่ B major scale สายที่ห้าเลยนั่นก็คือเห็นไหมฮะมันก็จะตรงเป๊ะเลยก็คือ B C sharp D sharp แล้วก็ E สายเปล่า F sharp G sharp A sharp B เป็น root อีกครั้งสีแดงแล้วก็ C sharp D sharp E F sharp G sharp A sharp แล้วก็จบที่ root ก็คือ B ส่วนข้างบน F sharp สายเปล่าพวกนี้มันก็คือตัวโน้ตในสเกลซึ่งถามว่าเวลาที่เราฝึกไล่เนี่ยบางคนถ้าเกิดถ้าเกิดว่าฝึกไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยเนี่ยบางครั้งบางทีเราเรียกอาการหลงเสียงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราไล่ลองไล่ที่เริ่มไล่จาก root มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันง่ายกว่าโอเคคราวนี้เมื่อเราเจอกลุ่มคอร์ดในคีย์ B เราก็แปลงให้มันเป็นคีย์ A เลยครับผมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ B เฮ้ยให้มองเป็นคอร์ด A เจอ C sharp minor ให้เล่นเป็น B minor G D เอ่อ D sharp minor ให้เล่นเป็น C minor ตามตารางนี้เลยเห็นไหมฮะน้าปูทำตารางแล้วก็มีลูกศรชี้ลงมาให้ดูตุ๊บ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 จนคอร์ดสุดท้ายเลยนั่นก็คือ G sharp diminish อ่าลองเล่นกันดูนะครับผม โอเคละคราวนี้ไหนๆก็ฝึกกันแล้วไอ้ขั้นจะมาใช้คาโป้เลยเกิดวันหนึ่งลืมคาโป้ไปจะทำยังไงมันก็คงจะไม่เป็นผลดีต่อชีวิตของการเล่นกีตาร์บนเวทีเราแน่นอนเรามาดูฟอร์มที่แท้จริงของมันในกรณีที่เราไม่ใช้คาโป้ คีย์ B Major Scale มันเป็นยังไงเราไปดูกัน